คนจุบรรจุให้กับอาจารย์ เรื่อง ห้าองค์ประกอบเนี่ยเข้าถึงเรื่องอะไรบ้างโอ้โหขยายความไปท่านขยายความไปเยอะมากท่านจะขยายเป็นด้วยเพราะท่านไม่ต้องบอกจากผมเลยสมมติท่านไปยืนปราศัยอยู่เวทีนั้นคำว่าเข้าถึงเนี่ยพึ่งพาแก้ปัญหาพัฒนาที่จะมันอยู่ในองค์ประกอบที่ท่านพูดมาตลอดอะ แล้วว่าท่านรู้จริงท่านเข้าใจจริงแล้วท่านมีความจริงใจสำคัญที่สุดท่านจริงใจไง จริงไหมโดยศักยภาพและชื่อของท่านท่านมีความจริงใจ แล้วทีนี้ประกันเนี่ยมันส่งเสริมท่านเรื่องอะไรรู้ไหมครับก็คือความน่าเชื่อถือ โปรไฟล์ท่าน connection ท่าน ท่านพูดทำได้เดี๋ยวนี้ท่านก็พูดว่าเฮ้ยวันเนี้ย ถ้าท่านทำประกันแล้วมาทำเครือข่ายถ้าเสียนะผมไม่คุยกับท่านละเพราะท่านอย่าลืมนะท่านได้องค์ประกอบของประกันเนี่ยท่านไม่เสียเลย ท่านยังโดดเด่นด้วยซ้ำไป แต่พอท่านมาเลือกตัวนี้ปั๊บเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะส่งเสริมเติมเต็มตามความฝันท่านน่ะที่ท่านอยากช่วยเหลือ กลุ่มมวลชนกลุ่มคนที่ด้อยโอกาสกลุ่มที่มีหลักร้อยอ่ะสามารถต่อให้เป็นหลักล้านได้แต่ท่านต้องเป็น leader เป็นคนนั้นถ้าท่านรู้ครบปุ๊บเนี่ยท่านต้อง perfect มากนี่ท่านขนาดรู้แค่นี้ ท่านแค่รู้แค่นี้นะสมมติว่าผมปล่อยของให้ท่านเนี่ยตั้งแต่เจอออกมาท่านเอาไป50เองนะท่านมาขนาดนี้เลยนะ ท่านได้แค่50เองนะ ผมยังไม่ได้ปล่อยหมดเลยนะเยอะมากแต่ผมวิธีการปล่อยผมปล่อยปุ๊บท่านเอาไปต่อได้ต่อได้แล้วท่านเป็นท่านอ่ะผมพูดนิดนึงไม่ได้พูดแบบเชียร์เพื่อชมนะแต่พูดเพราะท่านเป็นท่าน ท่านจะไม่สามารถเขาเรียกอะไรนะ อยู่ในจุดที่สูงได้เลยถ้าท่านเลือกไม่เป็นสมมติท่านเลือกไม่เป็นแล้วกัน ผู้นำท่านก็บอกท่านเลือกมาแล้วรอบนึงแต่มันเลือกคนเดียว ท่านจะไปสนใจว่าทำกี่ครั้งผมยังมาคุยกันหลังบ้านเลยบอกว่า ท่านเข้าใจผิดว่าท่านผ่านพลาดมา 3-4 ครั้งไม่ใช่ครับท่านเลือกคนอยู่คนเดียวเอง ต่อให้10 ครั้งอ่ะคนคนนี้ก็คือหนึ่งเดียวเองครับ เพราะท่านไม่ได้เลือกตรงนั้นท่านเลือกคน ผมพูดอย่างนี้ตรงไหม ถ้าแล้วก็อย่างนี้ตามผมดีๆนะไอ้คนคนหนึ่งเนี่ยมันเปลี่ยน3 รอบเนี่ยถ้าเป็นนับ3 ครั้งไม่ได้ครับท่าน เพราะมันคนคนเดิมไง เหมือนผมนำท่านอ่ะสมมติพาท่านไป10 ที่อ่ะ ก็ท่านไม่ได้บอกว่าเนี่ยมีประสบการณ์มา10 ที่หรือไม่ฮะท่านบอกว่ามีประสบการณ์มา100 ครั้งแต่คนคนหนึ่งก็แปลว่าไอ้แค่ครั้งเดียวของท่านนี่แหละเพราะท่านเชื่อเราไว้ไว้ใจโปรไฟล์เขาคารมเขา ภาพรวมเขาเพราะท่านมาใหม่ๆท่านไม่รู้ดิ
ก็เลยบอกว่าอย่าห้ามเป็นแบบนั้น
ก็นี่ไงผมบอกแล้วคืออย่างนี้ฮะแบบ being ใคร being มันผมก็รู้ว่า
เออ
being เขาก็ดีเขาก็ดีเขามีเยอะนะเขาดีของเขามีเยอะอยู่แต่ไอ้บังเอิญพอเขามาทำข้อเสียกับสิ่งไม่ควรทำเนี่ยมันพลาด
อืม
ผมต้องบอกว่าคนเรามันมีดีทุกคนนี่แหละเราไม่ได้ไปมองในจุดบอดหรือจุดแย่ของเขาแต่ผมมั่นใจว่าไอ้จุดที่เรามีกันทั้งหมดเนี่ยเราสามารถเติมเต็มให้กันได้เพราะฉะนั้นเหมือนที่ผมยกมาว่าไอ้นี่ง่ายนี่มันทำไมผมใช้ทุกอย่างเป็นศาสตร์ของห้าหมดเลย ทำไม five level ทำไม key five success แล้วก็5องค์ประกอบ5คือทำไมผมเช็คเอามา5แม้กระทั่งทำไม1 2 5 8ทำไมผมไม่น่าต้องดูเลยทำไม5ชั้นทำไมต้องมี up and down ผมเตรียมการให้หมดเลย ท่านมาเนี่ยสิ่งที่ผมต้องทำเนี่ยต้องแต่งตัวให้ท่าน
เอามา โอ
มาแล้วมีเรื่องอยู่แหละ
้